กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Silver and Blood นั่นเองครับ และในวันนี้ครับผมก็แหมทุกๆเกมผมต้องรีวิวทีม DOT ทุกทีมเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> และในเกมนี้ครับผมตัวละครอย่างอาติร่างล้ำโลกโคตรที่จะขี้โกงนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณจัดทีมไม่ถูกเนี่ยไม่ได้จัดทีม DOT เขาบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้มันก็เป็นตัวละคร DOT แบบเฉยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเรารวมทีมครบแล้วนะครับผมมีตัวนู้นตัวนี้อย่างที่ผมมีเนี่ยโอ้โห แม่งโคตรแรงผมเล่นมาหลาย ID แล้วทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มี ID นู้น ID นี้ไม่ว่าจะทีม summon ผมลองมาหมดแล้วในเมื่อวานนี้นะ ในที่สุดผมก็มาถูกใจทางด้านของทีม DOT แม่งแรงแรงแบบเหี้ยแรงขนาดไหนอะทุกคนดูด่าน ผมเล่นไม่กี่ชั่วโมงเมื่อวานนี้จากเริ่มต้นจนมาถึงด่าน 6-6 อ่ะ โดยที่ผมเนี่ยไม่ได้กดพลังงานจากตรงนี้เลยนะเว้ยที่มันจะต้องใช้เพชรไม่เกี่ยวกับเพชรเลย ดังนั้นเพชรผมเนี่ยจะมีอยู่ครบ ถ้าเกิดว่าใครได้ตัวละครตัวนี้อ่ะหาทีมไม่ครบครับแม่งโคตรเทพ แต่ถ้าทีมไม่ครบเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะเอาล่ะดังนั้นนะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมทีม DOT กันนั้นก่อนอื่นเลยขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านจะเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วย หากใครสนใจครับเพียง search เข้าไปใน Facebook เลยว่า POWERPAY หรือที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะ และก็อย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC แบบลื่นไหลเนี่ยผมขอแนะนำเป็น LDPlayer 9 เลยครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ ReID ปล่อยบอทฟาร์มออฟไลน์โอ้โหบอกได้เลยว่าครบจบที่ LDPlayer 9 เลยครับจะได้ไม่ต้องลำบากมือถือเนาะส่วนตัวผมแล้วชอบเล่นเกมมือถือแต่ว่ามาเล่นบนคอมทุกทีแล้วก็ใช้โปรแกรมจำลอง Android นี่แหละถึงจะได้เล่นเกมมือถือบน PC ได้นะเอาละนะครับผมเราเริ่มจากอะไรดีเรามาดูทางด้านของตัวละครอย่างอาเจกันดีกว่านะครับผมตัวละครตัวนี้มันเก่งขนาดไหนนะ passive นะครับผมเรื่องพรสวรรค์เนาะนั่นคือเมื่อเอฟเฟกต์ต่อเนื่องของอาติก็คือไอตัวนี้แหละนะครับผมสิ้นสุดลงมีโอกาส 50% ครับที่จะมอบโรคระบาด1ชั้นซึ่งสถานะต่อเนื่องของเจเนี่ยมันจะเป็นโรคระบาดนะ มีโอกาส 50% ดังนั้นถ้าเกิดว่า DOT มันหมดบนหัวศัตรูมันก็มีโอกาสจะแปะนะครับผมทำให้ DOT เนี่ยมีโอกาสหายไปค่อนข้างที่จะน้อยเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับค่อนข้างที่จะดีเลยนั่นคือหากเป้าหมายตายครับสถานะ damage ต่อเนื่องทั้งหมดบนพวกมันมีโอกาส 50% ที่จะส่งต่อไปยังศัตรูต่อไปนั่นก็คือไม่ใช่แค่โรคระบาดนะครับผมคุณมี DOT ตอนนี้มี DOT อะไรบ้างที่ผมเห็นนะจะมี DOT สายฟ้านะครับผมมาจากโจรนะครับผมแล้วก็มี DOT ของอะไรสักอย่างนี่แหละที่มันเป็นเลือดไหลนะครับผม DOT พวกนี้เนี่ยมันจะ chain ไปยังตัวถัดไปบอกเลยว่าโคตรขี้โกงและนี่ก็คือ passive พรสวรรค์ที่ผมรู้สึกว่า นี่แหละนะครับผมของขี้โกงมาอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเจ๊ไปโดยที่คุณไม่ใส่ตัว DOT เนี่ย damage ต่างกันไหมโอ้เห็นได้ชัดเลยนะครับผม damage หายไปประมาณ 80% เลย โอเค แล้วก็ต่อไปครับ เรามาดูการโจมตีปกติกันดีกว่าสร้าง damage กายภาพนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะ ทีนี้เรามาดู skill พิเศษครับทำงานทุกๆการโจมตีปกติ 2 ครั้งนะครับผมจะสร้าง damage กายภาพเท่ากับ 700เอ้ย112เอ้ย172นะครับผมขออภัยครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ตรงนี้จะสำคัญอยู่พร้อมทำให้ศัตรูในวงกลมนะครับผมดังนั้นเขาจะเป็นแบบ AOE ในระยะกรอบของเขาอ่ะภัยมฤตยู1 stack นาน 12 วินาทีนะครับผมก็คือโรคระบาดนี่แหละนะ เมื่อจันทราโลหิตทำงานอาติจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีปกติ 2 ครั้งถัดไปนะครับผมเป็น skill พิเศษของนางเองเนาะตรงนี้ก็หลังจากที่เราทำ combo พระจันทร์สีแดงแล้วนะ การโจมตีปกติมันก็เท่ากับว่าตี 2 ครั้งหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมอ่านแล้วก็ดูงงๆเอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจมากก็ได้ <laughs> เอาล่ะ ทีนี้ไฮไลท์นะครับผม burst damage โคตรที่จะแรงถึงแม้ว่า damage เนี่ยจะเป็น 1,500 เอ้ย1เอ้ยใช่แล้ว 1,575 นะผมอัพเลเวล2นะ แก่ศัตรูเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม โดยจะแบ่ง damage ออกเป็นแบบเท่าเทียมกัน แต่ตรงนี้ครับผมนั่นคือ trigger สถานะ damage ต่อเนื่องศัตรูถืออยู่ทันที 2 ครั้ง ดังนั้นไม่ว่าตอนนั้นเนี่ยมอนจะเป็นการติดอะไรอะโรคระบาดของเจ๊นะครับผมแล้วก็มีติดอะไรอีกสายฟ้านะครับผมมีติดเลือดไหล 3 อย่างนี้เจ๊แม่งบังคับระเบิด DoT เลยตุ้มนะครับผมพอมอนตายเกิดอะไรขึ้น เกิด passive ครับ ส่งต่อไปให้กับมอนตัวถัดไป ไอ้เหี้ยไม่โคตรขี้โกงเลยถ้าเกิดว่าทุกคนยังไม่ได้ลองลองดูเหอะนะครับผมคนละโลกนะครับผมกับทีมปกติ คือตัว damage ที่ผมเห็นมา damage ขี้ไก่ขี้กาไปเลย ขนาดโจรนะครับผมตัวละครที่หลายๆคนคงจะว้าวใช่ไหมล่ะ damage แรงนี่ตัวนี้นะครับผมทำให้ทีมแรงขึ้นไปอีกประมาณเท่าตัวเลย <laughs> อ่ะโจรนะครับผมเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราเนี่ยควรที่จะมีในทีมเนาะซึ่งเขาจะสามารถติด DoT ได้หลังจากที่เขาเนี่ยได้มีการใช้ ulti นะครับผม DoT ของเขาคือการเหนี่ยวนำนะครับผมจะเป็นการสร้างสายฟ้าเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้เนาะอาเจฮาติเนี่ยเขาก็สามารถระเบิด DoT ได้ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับที่เน้นๆเลยก็คือการกด ulti ให้เขาเนี่ยมีทางด้านของตรงนี้ครับผมก็จะมีการสร้าง damage DoT เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหหลาย stack มากนะ damage ส่วนตัวเนี่ยก็แรงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างเนี่ย DoT มันยังมีผลต่อทางด้านของฮาติร่างล้ำโลกด้วย เอาล่ะทีนี้นะครับผมยังมี DoT อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนั่นก็คือตัวละครอย่างนิโครนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเราสามารถไปไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะอยู่ทางซีกโลกเหนือคุณสามารถเลื่อนได้เลย ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นกินเลนอ่ะกินเลนมันจะแบบพุ่งเป็นแถวตรงใช่ไหมอยากจะไปไหนก็ได้ แต่ว่าจะมีการพุ่งเป็นแถวตรง ตัวนี้ไม่เหมือนกันครับ คุณสามารถเลือกเลยว่าคุณจะให้แบบมันวิ่ง The Flash ไปที่ไหน <laughs> มันก็จะมีการติดและการติดของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับผมมันจะมีการวิ่งแบบซิกแซกนะ พยายามทำให้ damage ต่อเนื่องเนี่ยมันติดได้หลาย ๆ ตัว ซึ่ง damage ต่อเนื่องตรงนี้ฮาติก็สามารถบังคับได้ และทีนี้เราก็ต้องมาเทียบกันแล้วนะครับผมระหว่างทางด้านของโจรกับนิโครตัวไหนดีกว่ากัน อ่ะ มันก็มีข้อดีข้อเสียคนละแบบ ถามว่าตัวไหน damage แรงกว่ากันเมื่ออยู่กับทางด้านของอาติ ผมแนะนำว่าโจรนะครับผม damage แรงที่สุด damage ส่วนตัวเขาก็แรงอยู่แล้วนะครับผม ส่วน DoT เนี่ยเขาก็มีการระเบิด ส่วนตัวนี้ครับผมประโยชน์ของเขาเนี่ยสามารถแปะดาวเอ้ยแปะ DoT ได้ AOE อ่ะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็สามารถบังคับให้นิโครเนี่ย วิ่งไปหาทางด้านของฮาติเจล้ำโลกได้นะครับผมเพื่อติด DoT ให้เนาะแล้วตัวนี้ก็ระเบิด DoT ดังนั้นมันจะมีข้อดีข้อเสียคนละแบบดังนั้นตัวนี้ติด DoT นะครับผมในระยะประชิดนะครับผมต้องทำให้ตัวนี้เนี่ยไปอยู่ใกล้ๆกันถึงจะแบบระเบิด DoT ได้ดีแต่นิโคไม่จำเป็นเลยครับไม่ว่าฮาติเนี่ยเขาจะไปอยู่ส่วนไหนของโลกเขาจะวิ่งไปหาไปช่วยติด DoT ได้อ่ะตรงนี้นะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็เอาทั้ง2ตัวละครนี้เข้าสู่ทีมฮาติกันแล้วกันนะครับผมมี DoT จะได้ครบๆเนาะทีนี้เรามาพูดถึงแท้งกันบ้างแท้งนะครับผมสำหรับอาร์มีนี่น่าจะดูดีมากที่สุดแล้วนะส่วนตัวผมแล้วถามว่าทำไมมันถึงดูดี ulti ของเขาเนี่ยจะเป็นการผลักมอนพูดง่ายๆว่ามันสามารถรวบมอนได้และการรวบมอนทำไงก็คือทำให้มอนเนี่ยมันไปอยู่เป็นกองพอมันอยู่เป็นกองแล้วโจรเนี่ยเขาก็สามารถไปตีได้นะครับผมแปะ DoT ให้กับศัตรูที่แบบมันถูกกระจุ่มกันไว้แล้วอะทุกคนพอเข้าใจภาพใช่ไหมดังนั้นนิโคเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นถ้าเกิดว่าเรามีตัวรวบมอนอยู่แล้วอ่ะพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีแล้วก็อีกอย่างเนี่ย ulti ของเจ๊เขาไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตัวนั้นเนี่ยเขาสามารถรวบได้ใช่ไหมตัวแทงของเราอะระเบิด DoT ทีโอ้โห หายครับผม <laughs> damage โคตรแรงอะและทีนี้นะครับผมก็อยู่ที่ท่านผู้ชมครับว่าจะสามารถหาตัวละครนี้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใช่ไหมมันจะมีตัวไหนอีกแท้งแจกฟรีได้ไหมเบลล่านะครับผมเบลล่าเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้ work ซะขนาดนั้นเนาะด้วยความที่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มี skill รวบส่วนใหญ่เนี่ยจะทำให้มอนแตกกระจายด้วยซ้ำเนื่องจากเขามีตัว summon ที่เป็นกิกี้นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของ ulti ที่ summon บอสตัวใหญ่ออกมาดังนั้นก็ยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ส่วนตัวระดับ SR ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเนื่องจากมียั่วยุให้นะไหนวะตัวที่มันแจกอะนี่นะครับผมถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมเราใช้ตัวละครระดับ SSR แต่ก็ไม่แน่นะครับผมด้วยความที่ว่าตัวละครระดับ SR เนี่ยเราสามารถอะไรนะเลเวลไปได้นะครับผมไกลกว่าตัวละครระดับ SSR ต้องรอดูว่าในอนาคตนะครับผมเมื่อเราอัพเต็มตันๆแล้วมีดาวครบๆเนื่องจากมันหาดาวได้ง่ายใช่ไหมบางทีตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะดูดีกว่าทางด้านของแท้งระดับ SSR ด้วยซ้ำนะครับผมแต่ณตอนนี้ก็คือแท้งระดับ SSR ก็ถึกอยู่นะครับผมต้องรอช่วงท้ายเกมเนาะรอดูว่าเราจะได้ใช้ไหมนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ส่วน healer นะครับผมอยากจับตัวละครอะไรมาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับส่วนตัวผมแล้วก็เป็นตัวนี้สามารถฮิวเลือดได้ค่อนข้างที่จะแรงเลยอ้อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับผมมันจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางทีมนี้ได้อยู่ถ้าเกิดว่าเป็น PVP นะนั่นก็คืออาเจระดับบรรพบุรุษนะครับผมที่สามารถล้างสถานะพอมันล้าง DoT ได้แบบนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยแทบไม่เป็นประโยชน์เลยแต่ยังไงก็นั่นแหละเราดูว่าจะมีคนที่เลือกตัวฮิวล้าง DoT มาเยอะหรือเปล่าเนาะอันนี้ของเต็มแล้วผมขออนุญาตกดรับก่อนตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> แต่มันผ่านมาได้เยอะจริงผมเล่นแล้วแบบโอ้โหนี่มันตัวบ้าตัวบออะไรแม่งโคตรขี้โกงเลยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไป ไปดูด่านนี้กันแล้วกันนะครับผมเลเวลต่ำๆนะค่อนข้างที่จะยากอยู่พอตัวเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้อดีข้อเสียนะครับผมสำหรับทีมนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเนาะจริงๆผมสามารถอัพเลเวลไปต่อได้นะพลังแนะนำเนี่ยก็ยังต่ำกว่าซึ่งการเล่นของผมเนี่ยก็คือไปนะเรากดเริ่มไปเลยครับปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตคูณ1นะครับผมมันจะได้ดูง่ายๆเนาะ ปึ๊บแบบนี้เดี๋ยวนะ ต้องรวบเปล่าวะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวขออนุญาตแบบยกเลิกผมขออนุญาตใช้เป็นโจรกันแล้วกันนะครับผมโจรก่อนโจรเนี่ยผมจะ ulti แล้วก็เปิด dot นะครับผมนี่เห็นไหม ulti ไปครับ คุณลองสังเกตดูครับติด dot แบบรัวๆรัวๆแบบนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยควรที่จะใส่ตัวฮิวนะตัวฮิวไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้เป็นทางด้านของนิโคลคุณเห็นไหมว่านิโคลเนี่ยสามารถวิ่งไปได้ทุกที่เลยนะแต่ผมจะเอาแค่ตรงนี้ครับเพื่อเอาสถานะ dot ปึ๊บ สวยงามจริงๆถ้ามีตัวฮิวเนี่ยมันจะดีมากเลยนะผมน่าจะไม่ผ่านครับผมเนื่องจากตัวฮิวไม่ออกครับ แล้วก็ระเบิด dot ดูนะครับผมนี่ dot โคตรเยอะเลยนะ ulti ตายก่อนไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมปึ๊บ ulti ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตุ้มนะครับผมโอ้โหหายครับผมหาย <laughs> damage โคตรแรงอันนี้ฮิวบ้างฮิวบ้างโอเคตายครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ใส่ของนะของก็ยังมีไก่ไก่กากาคือเพิ่งเล่นจบมาเมื่อวานอะ <laughs> เป็นยังไงผมบอกแล้วว่าทีมนี้เนี่ยมันโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวผม test ให้ดูกันแล้วกันว่าระหว่างไอตัวละครอะไรดีอะแต่ละตัวมันมีประโยชน์ต่างกันอย่างไรนี่เห็นไหม โจรนะครับผม damage แรงอยู่แล้วตัวนี้นะครับผมฮาติล้ำโลกก็คือแปะ dot ครับโคตรตึงส่วนนิโครครับ <laughs> damage อยู่ที่ 7% นะครับผมก็คิดเอาสำหรับใครที่เล่นโจรอยู่แล้วเฮ้ย damage โจรโคตรแรงคุณลองมีอาติร่างล้ำโลกมาเล่นคู่ดูสิแม่ง damage กระโดดไปขนาดนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นใหม่กันครับผมเดี๋ยวเราจะ เอายังไงดีเทียบให้ดูกันแล้วกันว่าความแตกต่างระหว่างที่ถ้าเกิดว่าเป็น dot ตัวนี้นะครับผมกับ dot โจรอันไหนจะดูดีกว่ากันเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยปึ๊บ โอเคโจมตีไปโอ้โหแล้วไม่มีด้วยนะครับผมไม่มีแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอารวบก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่ามอนมันกระจายอยู่อะตัวนี้จะดีมากๆเลยนะเดี๋ยวผมจะรวบดันเข้าไปปึ๊บ ulti ไปครับจะเป็นการ stun นะครับผมปึ๊บดันไปแล้วก็ยังไงต่อโอ้โหไอตัวนั้นไม่มาเลยว่ะไม่เป็นไรนะครับผมใช้ฮิวไปก่อนแล้วกันปึ๊บโอเคนี่มาแล้วมาแล้วขอแปะสักหนึ่งทีครับโอ้โหเสียงรถมาขออภัยด้วยนะทุกคนอ่ะแปะ dot เป็นที่เรียบร้อยแล้วรอบนี้ไม่มี dot ของโจรนะครับผมเดี๋ยวรอปุ๊บตายไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาใช้ตัวนี้ อ่ะ แล้วก็จะบังคับ dot นะครับผมตอนนี้เราจะได้ dot ระเบิดแล้วโจมตีไปแล้วก็การแปะ dot เดี๋ยวมันไม่ได้ดูดีกว่าโจรเลยนะครับผมดังนั้นโจรเนี่ยถ้าเล่นคู่เนี่ยมันจะดูดีสุดนี่เห็นไหมเฮ้ยแต่มันตายว่ะ <laughs> มันตายหมดเลยว่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวฮิวก่อนปึ๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับผมลองเลือกเอาดูว่าตัวละครไหนมันคู่ดีที่สุดแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะถึงแม้ว่าโจรเนี่ยมันจะช่วยทำ damage แต่ทำไมผมพยายามเล่นหลายครั้งแล้วรู้สึกว่านิโคลเนี่ยมันสามารถทำให้ DOT มันแรงแรงแบบแรงแบบฉีกเวอร์วังอลังการเลยคุณดูดิ <laughs> จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวต้องลองนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวแปะ DOT จะเป็นแบบไหนใช่ไหมล่ะโอเคใส่ artifact เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาลองจัดทีมกันดูนะเมื่อกี้ผมใส่ตัวอะไรไปมั่งนะตัวนี้ใช่ไหมเวทเอาโจรออกนะครับผมเราไม่มีตัว DOT นะดังนั้นเจ๊เขาจะเป็นตัว DOT เพียงแค่ตัวเดียวดูว่าทีมมันจะล่มจมขนาดไหน <laughs> โอเคก็เริ่มไปครับปึ๊บ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาอะไรดีเริ่มต้นจาก ฮิลไหม ฮิลหรือว่าจะดันดี ดันก็ได้มั้งเนาะดันรวบโอเค ดันไปที่อื่นดีกว่าปึ๊บไป ulti ไปแล้วครับผม จังหวะนี้เปิดด้วย ulti แล้วก็เอ้ยโอ้โหตายอย่างไวเลย <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหทีมไม่โคตรล่มจมเลย <laughs> คือมันไม่มีตัวติด DOT อ่ะมันก็เหมือนเกมอื่นๆนะทุกคนแบบเอาตัวติด DOT มาแค่ตัวเดียวทำอะไรได้อ่ะก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะดังนั้นเดี๋ยวเราจะเปิดโดยการฮิวแล้วกันนะครับผมอ่ะฮิวตัวแท้งเราแม่ง รอบนี้โคตรล่มจมเลยเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยว ulti ให้ดูเลยด้วยซ้ำอ่ะ ulti ไปปุ๊บคุณจะเห็นความต่างว่ามันไม่มี DOT นะครับผมดังนั้นเจ๊เขาก็บังคับระเบิด DOT อะไรอ่ะมันไม่มีอ่ะดูดิปุ๊บตู้มนะครับผม damage สกิดชิบหายเลยเนี่ยล่มจมจัด <laughs> ทีมล่มจมอ่ะดังนั้นก็สำหรับใครที่มีฮาติร่างล้ำโลกเนี่ยก็บอกเลยว่าควรที่จะมีตัว DOT นะเหมาะที่สุดก็คือจะเป็นทางด้านของโจรนะครับผมมี damage ส่วนตัวที่สูงแต่ถ้าเกิดว่าใครมีนิโคก็ดีเหมือนกันนะครับผมนิโคเนี่ยเขาสามารถวิ่งไปได้ทุกที่เลยไปช่วยติด DOT อันนี้ก็จะดูดีเช่นกันเนาะยังไงผมคิดว่าฮาติร่างล้ำโลกเนี่ยมันก็ damage แรงพอที่จะจบได้อยู่แล้วขอแค่มีตัวติด DOT ดีๆอย่างนิโคเนี่ยก็สามารถจบได้แต่ถ้าเกิดว่าใครได้โจรมาก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับผมและทุกคนเนี่ยลองแล้วเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม